S <S ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้กิ๊กกำลังทำทุกคนยนนินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะวันนี้ก็ตามหัวข้อเลยนะคะทุกคนเราจะมาเจิมร้านสาขาที่สองกันซึ่งวันนี้คนคิดริเริ่มจริงๆแล้วไม่ใช่กิ๊กนะคะแต่ว่าเป็นร้านวอล์กแอนด์โที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะซึ่งเจ้าของเขาเป็นคนลาวเนาะ คขต้องการที่จะให้พาจากทางวัดเรามาเจิมร้านนะคะซึ่งกิ๊กเองก็เห็นด้วยเนาะอยากจะร่วมด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการก่อนอื่นเลยเราก็จะเริ่มทําพิซซ่าเพื่อที่จะไปถวายเพลนะคะ <c oughs> เอาพิซซ่าใหม่ของเราเราได้ลองใช้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแกส๊สแล้วก็ไม้ฟืนนะคะร่วมกันเลยจะได้ร้อนเร็วๆนะคะเฮ้กิไก้ What you got going on I'm about to make the world's smallest pizza. Oh boy! You want to see how it goes? Yeah, let's see. I got my little tiny dough right here. These could have been the pizza for the photo, right? Look I use my. 啊。Uh huh. Oh stick to the table a little bit. Need to move it on the... the the first thing that goes on there is pepperoni. You can zoom in like super close. Yeah, like that, yes. มะกอกสีดำนะคะ cheese on top starting to rise it's starting to cook it rests really big <laughs> <laughs> hurry and you cut it on the cutting board huh mm. Ah, it's so cute. Oh, let's see the air bubble. She's you need new, you found you in huh. She's like so stretchy. <laughs> Tastes like supreme pizza. Yeah. What? Can I have one? Mm. This one has everything on it here. Mmm. tastes like supreme pizza. I know. ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะทุกคนด้านหลังของกิ๊กตรงนี้ก็มีพระมาแล้วนะคะและทางฟู้ทองหรือว่าทางศูนย์อาหารเนี่ยทีมงานเขาก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะเขาก็คงจะไม่เข้าใจว่าเกิดอ,อะไรขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาช่วยเราเต็มที่เลยทุกคนช่วยจัดเก้าอี้ช่วยทําให้ทุกอย่างนะคะ <c oughs> ตอนนี้ก็เอาอาหารไปร่วมนะคะหวังว่าเราจะมาทันเนาะหน,น้าหาแนง่ใช่หน้าพนเง,งเหรอใช่ค่ะมีหน้าพะแนงด้วยมีสีหน้าเลยค่ะมีสิกแซ Yeah. ทางนู้นพาชานอาหารนะคะทุกคนส่วนฝั่งทางนี้ก็กำลังชงกันเลยบาร์ทเทนเดอร์วันนี้บาร์ทเทนเดอร์มาฝึกงานวันแรกนะคะเ right จลเบักเลนเมื่อเรเสร็จแล้วเจลเบักเลนเจลเบักเลนเจลเบักเลน It's good. Very good. No is really good. Chef, tap. Chef light. You need some flour, that makes it better. I'm glad this is here. They are all right. Grandma grandpa. So, thank you. It's really, really good. Oh <laughs> <laughs> um, yeah. That went My favorite is the. I haven't tried any of the tails. So. <laughs> we need to get on making some of those. <laughs> yeah, I mean, yeah, you chicken, could chicken. literally like the chicken tail just smells out of cook. Huh? something going on there. So the monks are your stuff report? One of the monks from Thailand and he's back today. and he called Thailand by name. Did Ai quyền nhiều làm người tato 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 thú thú เพื่นว่าเมไวเพื่อนั่งโอเคโอเคพอเ่ัคเอเคเ่คอเท้ากคุอาเคณออกคุอาเทงคุอคอาเทาของคอเคเอเของุอคเอเคอาท้กคเ้ของกาท้างณกท้าของคอสซาเรลลทาสดๆนุคะาท้าของเราะทาบดก้วยนะคะทุกคนทาาเลย Wow! Don't it, put it back down. Wow. They don't do it how we cut it. Well, they, they do it sometimes like that. But they roll it down like this, and then when they're done, this is how they close the bottom. They squeeze that, and then they go. They roll it like this, and then with the other one. <P> นี่คือชีสที่ทำสดๆเลยนะคะทุกคนเป็นชีสมอสซาเรลล่าแบบสดๆเลยนะอันนี้เราทำทานเองนะคะเราทำเพื่อที่จะทดลองว่ารสชาติจะเป็นยังไงปรับเปลี่ยนสูตรเนาะก็ทำจากนมสดเคิร์ดนะคะที่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็คือเป็นนมสดที่เขาทำให้เป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เอามาต้มแล้วเราก็มาปรุงรสเนาะ ไนกินนมก้อนอะ่ะว้าวแบบเค็มมันขึ้นสมองเลยแต่ว่าอร่อยจริงๆเหมือนกัดเนยเล่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับกิจกรรมเสริมสิริมงคลให้กับร้านสาขาที่2ในวันนี้นะคะวันนี้ก็ขอจบท้ายคลิปด้วยการทำชีสสดจากนมวัวให้ทุกคนได้ดูเนาะถือว่าเป็นวันหนึ่งที่สนุกสนานแล้วก็ได้ดูรีแอคชั่นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นพิธีกรรมของชาวพุทธนะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กิกแล้วก็กลับมาติดตามชมคลิปกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆคะ่ะ